สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับแต่ว่าแมงกาบี้ยังไม่ได้รดน้ำดอกดาวเรืองเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำดอกดาวเรืองกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ล้างรถเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ พอล้างเสร็จก็จะดูแบบใหม่ๆหน่อยเนาะ นี่ครับ อ่าโอเค ล้างเสร็จแล้วดูหล่อเลยนะครับทุกคนนะครับ ก็มันต้องล้างเนาะทุกคนเนาะมันตั้งแต่หน้าฝนอะ ซากขี้ดินเครื่องน้ำมันมันเต็มเลย พอล้างดูก็สะอาดนะครับล้างต่อไปก็จะล้างง่ายนะครับ ไป ก็จะไปรดน้ำ อันนี้ลูกข้าวของแม่นะครับทุกคน ครับ ก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ ทยอยไปเกี่ยวมานะครับ แล้วก็เปิดน้ำ อ่าโอเค ตรงนี้ก็รดแพงพวยก่อนนะครับ รอบนี้ เพาะดอกไม้แล้วก็ปลูกไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะมีช่วงที่เราได้อยู่บ้านนานๆนะทุกคนนะมันจะมีช่วงที่ผมต้องทำบ้านนะทุกคนนะ คือการตามถ่ายลิเกเนี่ยก็จะมีครับ ก็คืออาจจะเหลือแค่เดือนละครั้งนะครับอาจจะไปได้ เดือนหนึ่งอาจจะสักสี่ห้าวันอะไรประมาณนี้นะครับหรือต้องดูตารางนะฮะ เพราะเราต้องกลับมา ดูแลต่อที่บ้านนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำหลายอย่างนะครับ ซึ่งมันเป็นงานใช้แรง พรุ่งนี้นะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องเนี่ยทำไอ้นี้แน่นอนเลยนะครับราว ไม้เนี่ยนะครับ เพราะวันนี้ผมล้างรถนะครับก็เลยไม่ได้ทำตรงนี้ มันมีต้นล้มอยู่นะครับ ถ้าไม่ทำราวก็จะตัดไม้มาเสียบ ตรงต้นแล้วก็ปักหลักเอา ดูจากทรงแล้วน่า น่าจะได้ปักหลักเอานะครับ เพราะว่ามัน มันจะเร็วกว่า แล้วก็นับจำนวนต้นว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็ตัดไม้ไผ่มา ประมาณเอว แล้วก็ ปักนะครับ ตัดปลายแหลมก็เอาค้อนตอกแล้วก็ปักนะครับ จากนั้นใช้เชือกฟางนะครับ ในการ มัดดามต้นนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นมันล้ม ต้นสูงขนาดนี้ถ้าฝนตกหนักอะล้มหมดเลยนะทุกคน ช่วงหน้าฝนล้มหมดจริงๆ อ่าโอเคแล้วครับ ก็ปิดน้ำ จากนั้นเราก็จะเก็บไฟโซลาร์เซลล์เอามาไว้ข้างในเพื่อ ใช้แสงสว่าง นี่นะครับ มันติดอัตโนมัตินะครับ นะครับ เดี๋ยว โซนิกพรุ่งนี้จะเอาไปที่ร้าน เอ่อร้านซ่อมนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีคราบน้ำมัน น้ำมันมันซึมออกจากประเก็นนะครับ ก็ต้องรีบเอาไปซ่อมนะ โอเค นี่ครับ ไฟก็จะส่องสว่างนะครับ อันนี้ผมก็จะผมใช้แฟลชด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าไมค์ ผมก็ส่งไป ซ่อมอยู่นะครับ ไมค์ลอยนะ นี่ครับที่บ้านนะครับทุกคน ก็มืดแล้วนะครับ ดาวเรืองก็ได้รับน้ำไปแล้วนะครับ นี่เรามาดูเจ้ามอมเนี่ยผมแรกผม คิดว่ามันหายไปไหน แอบ แอบมานอนนะครับ แอบมานอนตรงเนี่ย ที่แม่เผาถ่าน ฮัลโหล อะไรมอม แอบมานอน ยุงกัดเนี่ย หืม ยุงกัดเนี่ยฮะ อ่า อืม อืมอืมอืม อืมแอบมานอนแล้วก็ว่ามันหายไปไหน ก็โอเคแล้วครับทุกคนเนาะนะครับ ตอนนี้ที่บ้านแมงกะบี้ก็มืดแล้วนะครับ เร็วนะ เดี๋ยวแป๊บๆก็จะถึงวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผมจะไปไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายคลิป ลิเกสอนรักเพชรวิเชียรให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่สระบุรีแล้วก็โคราชนะครับ วันที่ สามสิบ ก็คือที่โคราชเหมือนกัน อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี ของรุ่งฟ้าเราก็ต้องลุ้นเอาเลยว่า เอ่อ จะเป็นปิดวิกไหมนะครับ เพราะว่าลิเกรุ่งฟ้าเดี๋ยวนี้ชอบมีปิดวิกนะครับ ก็ต้องรอลุ้นเอา นะครับ จะเป็นลิเกวิกหรือเปล่า วันนี้ก็ลิเกสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ ที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ น่า น่าจะเป็นชน ชลบุรีนะ นะครับ น่าจะเป็นชลบุรีนะ นะครับผม วันนี้ มันจะมีสองที่อ่ะ มีชลบุรีกับ เอ่อ กรุงเทพอ่ะนะครับ ช่องที่เขาอยู่แถวแถวกรุงเทพอยู่แล้วอ่ะ เขา เขาก็จะได้ไปไลฟ์สดอ่ะนะ อย่างผมอ่ะ มันอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มันอยู่ไกลนะครับ ป่าไม้นะทุกคนนะ นะครับ ถ้าเรามีเวลาอยู่ที่บ้าน เราสามารถ ค่อยๆเก็บค่อยๆถางได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับทุกอย่าง มืดแล้วทุกคนมืดแล้วครับ อืม แล้ว รอบนี้กลับมาก็ไม่ได้จัดการเรื่องหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยว กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะดายหญ้าเก็บ กองดินกองหญ้าที่ผมหมักเอาไว้ที่เป็นปุ๋ยนะครับ เอาไปกองรวมกัน นะครับ ถ้าผมดายครั้งนี้น่าจะไม่มีหญ้าขึ้นแล้วนะ น่าจะไม่มีหญ้าขึ้นแล้ว อันนี้น้ำที่ผมล้างรถนั่นแหละ น้ำที่ล้างรถที่มันไหลมาตรงนี้นะครับ หญ้าก็เลยได้น้ำนะครับ อ่า ผมล้างรถตรงนู้นเนาะ น้ำมันก็ไหลมา เนี่ยครับ ดาวเรืองยามค่ำคืนนะครับทุกคน สวยไหม โอ้ย เหลืองอร่าม กลางวันก็สวย กลางคืนก็สวยนะทุกคนนะ นี่นะครับ โอ้ อืม ดีเนาะกลับมาอ่ารอบเนี้ย ก็คือกลับมาดอกดาวเรืองมันก็ออกดอกพอดีเลย เริ่มออกดอกพอดีเลยนะเป็นจังหวะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้มือถือกล้องที่ผมถ่ายอยู่ เครื่องนี้กล้องไม่ค่อยดีแล้วนะมันมัน มันซูมใกล้ไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยชัดนะครับเครื่องมันเริ่มเสียนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงถ้าแมงกะบี้ได้เงินก็จะหาซื้อเครื่องใหม่ที่ เอ่อหน้าจอ นะครับแล้วก็ตัวเครื่องมันดีนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ก็ใช้มา สี่ปีกว่า แล้วนะครับก็จะห้าปีแล้วก็มันก็นานนะเนาะนะครับ จะมอมตื่นแล้วนะครับ ดอกไม้ ก็จะมีละอองน้ำที่ผมฉีดนะฮะก็อยู่บนดอกไม้นะครับดอกดาวเรือง ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าดมมากมันก็เหม็นเขียวอะนะ <laughs> อ่า นะครับ นี่ก็เป็นดาวเรืองนะครับที่ได้รดน้ำ ครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะอาบน้ำนะครับพออาบน้ำเสร็จก็ ช่วงระหว่างที่ปล่อยคลิปไปก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะขึ้นไลฟ์นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ